你好สวัสดีค่ะเด็กๆ คิดถึงแคนดี้เหล่าซือหรือเปล่าเอ่ย วันนี้แคนดี้เหล่าซือมีภาษาจีนสนุกสนุกมาฝากอีกแล้วล่ะค่ะ เราจะมาสอนนับเลขกันนั่นเอง 1 2 3 4แต่ที่เด็กๆเคยได้ยินกันเจ๊กหนอซาสี่นั้นเป็นภาษาจีนแต้จิ๋วนะคะ ไม่ใช่ภาษาจีนกลางสำหรับใครที่ยังท่องเป็นภาษาจีนกลางไม่ได้ ตามแคนดี้เราซื้อมาเลยค่ะ เด็กๆคงเห็นแล้วว่าวันนี้เรามีแขกรับเชิญพิเศษนั่นก็คือเจ้าเสี่ยวหวงเหรินหรือว่ามินเนี่ยนนั่นเองค่ะ แต่เด็กๆรู้หรือเปล่าว่ามันมีทั้งหมดกี่ตัวเอ่ย งั้นเรามาช่วยนับกันเถอะนะคะ 一、二、三、四、五、六、七 โอ้ มีไหมนะมีไหมนะ 八九 หมดแล้วใช่ไหมคะ ฮะ อ๋อ ยังเหรอคะ แล้วอยู่ตรงไหนเด็กๆเห็นไหมคะ เจอแล้ว十มีทั้งหมดกี่ตัวคะเด็กๆ一、二、三、四、五、六、七、八、九、十ใช่แล้วค่ะ มีทั้งหมด 10 ตัวนั่นเอง เอาล่ะ ตอนนี้เด็กๆก็ท่องกันเป็นแล้ว อย่าลืมเอาไปใช้บ่อยๆนะคะ ไว้เจอกันเทปหน้าค่ะเด็กๆ ใจเจียน ก่อนจากกันวันนี้เรามาทวนกันอีกสักรอบนะคะ 一 1 二 2 3 3 4 4 5 5 6 6 7 7 8 8 9 9 10 10
ติดตามข่าวสารและความรู้ภาษาจีนสำหรับเด็กเล็ก 2-12 ปี อย่าลืมกด subscribe Learning East Chinese Education Center YouTube Channel นะจ๊ะเด็กๆ แล้วเจอกันจ้า ใจเจียน